ถ้าวันนี้คุณยังไหวขอให้รู้ว่า คุณเก่งมากแล้วนะ แต่อย่าลืมดูแลหัวใจและร่างกายของตัวเองด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มีสามราศีที่จักรวาลอยากให้พัก ฟังไว้เป็นการกอดใจตัวเองนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก สามราศีที่ต้องระวังสุขภาพพังมากที่สุด ฟังเพื่อเตือนตัวเองดูแลก่อนป่วยนะคะ อันดับหนึ่งราศีกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ถ้าเกิดในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในอันดับหนึ่งราศีที่ต้องระวังสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเกณฑ์เครียดสะสมแบบไม่รู้ตัว คิดเยอะทำเยอะแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ระบบลำไส้กระเพาะอาหารไม่ย่อย ภูมิแพ้ไมเกรนอาการปวดเรื้อรัง นอนไม่หลับเหนื่อยง่ายทั้งที่พักแล้ว สาเหตุหลัก ใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง ต้องการความสมบูรณ์แบบสูง ไม่ยอมพักเพราะกลัวงาน เรื่องชีวิตค้าง คำเตือนดวงปีนี้ ถ้าใจไม่พัก ร่างกายจะพักให้เอง เคล็ดลับดูแลและเสริมดวงสุขภาพ พักให้เป็นเวลาอย่าฝืนร่างกาย ลดคาเฟอีนน้ำหวานของเย็น สวดมนต์ขอ สุขภาพแข็งแรง ก่อนขอเรื่องงานหรือเงิน พกของมงคลสายป้องกันมากกว่าสายเร่งโชค ถ้าคุณเป็นราศีกัน คอมเมนต์ รักตัวเอง เพื่อเตือนพลังบวก กดติดตามไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ดูแลสุขภาพให้รอดก่อนเฮง อันดับสองราศีมังกร คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีมังกรต้องระวังโหมงานหนักแบกรับภาระเกินกำลัง ใส่ใจสุขภาพกระดูกหลังข้อและการพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ ต้องระวังสุขภาพจากการโหมงานหนัก ชาวราศีมังกรปีนี้มีเกณฑ์ทำงานเกินกำลังแบกความรับผิดชอบมากเกินไป ภายนอกดูไหวแต่ร่างกายล้าเงียบๆ จุดที่ต้องระวัง ปวดหลังกระดูกข้อเส้นเอ็น ความดันความเครียดสะสม พักผ่อนไม่พอนอนหลับไม่ลึก สาเหตุหลัก ทุ่มเทกับงานและครอบครัว ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือ คิดว่า เดี๋ยวค่อยพัก แต่ไม่ได้พักจริง คำเตือนดวงปีนี้ ความสำเร็จจะไม่มีค่าถ้าสุขภาพพังระหว่างทาง เคล็ดลับดูแลและเสริมดวงสุขภาพ แบ่งเวลางานพักให้ชัด ยืดเหยียดออกกำลังเบาๆสม่ำเสมอ สวดขอพรเรื่อง ความแข็งแรงและอายุยืน พกของมงคลสายคุ้มครองมากกว่าสายเร่งงาน ถ้าคุณเป็นราศีมังกร คอมเมนต์ พักให้เป็น เพื่อเตือนตัวเอง กดติดตามไว้ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มังกรต้องรอดก่อนปัง อันดับ สาม ราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ถ้าเกิดในช่วงนี้ถือว่าอยู่ใน ดูแลทั้งใจและกายพักให้พอแล้วพลังดีจะกลับมาเองนะคะ ต้องระวังสุขภาพจากอารมณ์และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ปีนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์อ่อนล้าทั้งกายและใจ คิดมากรับพลังคนอื่นมาเยอะจนร่างกายอ่อนแรงแบบไม่รู้ตัว จุดที่ต้องระวัง ภูมิคุ้มกันต่ำป่วยง่าย นอนไม่หลับหลับไม่ลึก ฮอร์โมนแปรปรวนอ่อนเพลียเรื้อรัง สาเหตุหลัก ใจอ่อนเห็นใจคนอื่นมากเกินไป ไม่กล้าปฏิเสธพักไม่เป็น ใช้พลังอารมณ์เยอะกว่าพลังร่างกาย คำเตือนดวงปีนี้ อย่าปล่อยให้ความเหนื่อยใจลามจนร่างกายพัง เคล็ดลับดูแลและเสริมดวงสุขภาพ ตั้งขอบเขตชีวิตพักใจให้มากขึ้น นอนให้ตรงเวลางดหน้าจอก่อนนอน ทำสมาธิสวดมนต์ขอพรให้ใจสงบ พกของมงคลสายคุ้มครองพลังจิต ถ้าคุณเป็นราศีมีน คอมเมนต์ ขอพลังใจ เพื่อดึงพลังบวก กดติดตามไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มีนต้องดูแลใจให้แข็งแรงก่อนเฮง ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้ ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดติดตามไว้เพื่อรับพลังดีๆทุกวัน และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก เพราะการดูแลกันเริ่มจากความห่วงใยเสมอค่ะ